เออมันต้องแก้ไปหนีไดบ่แม่นว่าใช้เขาเพีดเองโอ้มันบ่นเก่งปนงนานนาโอ้ยเขาสชมากันรวยตี๋ฮ่องตี้ปทูรกิจอย่เนี่ยมันบ่นเก่งไปหน,หนาวะทั้งวันน่ะเขามาแต่ละคนเขาเอาสายพิ่งเม่ทิมเบิดบัตทาบเอาสายพิ่งแล้วเม่ทิมไปซอยแล้วเม่ทิมบ่ได้หยังอะ่ะเม่ทิมเหนือทีเดียวจบเรื่องหนนจ่ายจ่ายแต่น้ำมันลงไปเอาอยี่หรือวคนเหล่ามันบ่ริใคยเก่งปาน่อยเพิ่มเพิ่มันาคามันรถไปยืมเมียไม่ใช่หรือวะเอาง่ายแซ่บต้องย้อนขึ้นมาหลายปีที่มาเปิดแฟรนไชส์อยู่เหล่านไชส์ที่ เปิดแต่ก็อยู่เลยแต่ก็ขายจบจักเสือยิงใหญ่มันมีปะบ่มีบ่มีบ่มีไม่หมดอ่ะบ่มีเสพไยเขาเห็ดเองนะฉะนั้นคนเล่าหันเขาโดยพื้นฐานของวัฒธรรมของคมเป็นเล่าคือคนเล่านี่มักมีหัวหน้าหัวตาสิเก่งไปได้ก็ตามต่ออาศัยหัวหน้านั้นเบิงแย่งเขาอาศัยพาพึ่งผู่มาก่อนผู่แบบสิบพ่งผ่าอาศัยได้ เขาก็เลยถามหัวหน้าไปบัตรเช็ดยังกระบอกกาอีังบอกกาเขเลยถามหัวหน้าไปบัตรหัวหน้าไปนี่ย้ำมันหลดกระจูดไปยังกระไปบัตรชูสายบ้าผ่านว่าได้เท่าเดียวโตค่าในน้ำกับเนี่ยโมพ่อจะได้ผ่านแต่การท่าน้ำมันจูดไปถึงหนึ่งสองพันบาทเจ๊งตัวละบาทนี่เออมันกันได้แหล่ะสาเหตุสาเหตุเขาเขาใหญ่ไปใหญ่ใหญ่ใหญ่มากมาในบริษัทอื่นไปออ้ยของจกกองอยู่เออนีนะบริษัทคนนีนบริษัทขายอย่าลืมว่าเจ้าเจ้าหามเขาบริษัทใดบริษัทอื่นมันก็ต้องมาอยู่แล้ว มันห้ามว่ได้แต่ว่าเมื่อมันมาแต่จะจะจะพี่น้ำห้ามซะ,ะบ่สิกจะมันต้องไปเขาสิไปในพิษภัยธุร,ธรกิจอิสระเจ้ากเสี้ยคนไปแล้วจากว่าบอกแค่บอกแค่อยุเจะเบาแต่ว่าไม่ทิมบอกเขาชวนมาบดชีวิตเขาหูจักสองคนหนึ่งจะคือบ่มีระบบปกป,ป้องคนนี้เอา้มามันต้องมีเราบดปกป,ป้องคนในเขาได้แม่นลอันนี้ว่าเฮ้ยเขาได้ขึ้นมาหลืไพ่ได้บริษัทได้หล้วบัตรเข้าบัตรไม่ทิมเขาได้บ่นี่ก็ยังงวมันได้สิบอ่ะฮัน งูก oh, ็ตายสิเจงซีบอกชุ่ไทยโอ้มันโมเมนไหนวะแบ่วได้บม่ได้ไม่ได้เขาบอกว่าฉะนั <m urs> <m urs> ้นโกเดมอนนี่มันดีแล้วแต่ว่ากระบวนการทำนี่ต้องเป็นเท่าทำคู่มือนี่คืออยู่ในกระบวนการขั้นตอนเท่าจะได้มันก็ยิ่งใหญ่แต่มันอยู่ในจังหวะของมันเท่ากับสารมาเรื่อยๆเลยดิเพราะว่าแล้วพี่นึ่งหาปรไม้คือบระมาณไงะแนวคิดมันกันยังต่างที่คนอิสระอยาขายมาอะไรแบบนั้เพราะผมอมไม้คือสางสางโมเมนต์แบบ นินหาหย่อนอย่างเดียวสางว่าสางคูง่นำ้ำหลักษาผอบนะเราเป็นระบบหักษาคู่นำ้ำผอบขอบวนการมันก็ต่างเป็ที่การมาต่างนะไม่ไปคือรู้นะไม่ไปคืรู้แล้วพวกพวกนี้อาจารย์ทุ่งหนึ่งแล้วนะค,คร,นะนรับนะที่น่องเคยเห็นมาอะไรนะเคยขายบางคนบาง,งคนก็บอกเออเป็นนางฟังเบิองสิงก็ปีจะพูดซื่อเลยอากุ้งก็ปีอะไรก็ปีจะได้หรอไม่ไปบ่ได้เพราะว่าขบวนการพวกนี้เห็นมันเบาเรื่องการเข้าใจแท้ๆการสื่อมันบ่ได้คือเป็น เขาให้พานมาได้เขียนมาล่ะอันเดียวคือเก่าสั่มเลยอยู่แค<อ>่คนเบือ่ออาจารย์เป็นไอเดียเลยตามคนมากบางคนเห็นหกวงกลมเฮ้ยก็ได้บสั่มหกวงกลมหนึง<อ>่งแค่ไหนเปอนวะแมนแค่ไหนเอเอไม่ใช่แค่เฮ็ดเนาะอันเฮ็ดหกวงกลมเพียง,ยงแ,แต่เปลี่ยนเสื่อเออแมนแต่พื่นเนือ้อหามันพื่นเออเนื้อฮ่าต่าไม้เนาะเออเนื้อหา การสอมการสมแทมยังอยู่ผุนผุดไอเดียมันต่างกันบมมัเอาขอ opp เออเก้าหั่นแหละบริษัทอะไเฮด opp นั่นบอกเมีนไ opp pc เอ้คือการนไปหันหงแห่งผุดผปบริษัทพวก่อยหัน opp บางคนนะนะเออมันก็บบริษัทอีกบริษัทบริษัทมันกับมริษัทอีกนะเออมันกันไล่ไล่ไลหลายอย่างสั่นจะไปคืดไปก๊อปปี้กันคงเป็นไปไม่ได้มนได้จังหวะบางคนโอ้ยกร อันนึงขเขาเฮ็ดกระเพี้นเป็น่าย,ยอะไรเจ้าท้าเบิรงภาพที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้านี่นี่พึบ V.P. เพึบซูเปอร์ V.P. แมนเลยแล้วพึบ B.P. พ BO, เพึบ B.O. เพึบห้อง C.O. พ CO เพึบ C.O. นี่นะป๊าโตนเนาะไล่าบอกไม่อเออเปล่าไม้เห็นสองปีเลยแสนมันจบพอร์ตพึบปัน,น,นโอ้ยปีใช่ไหมล่ะกรจบได้เนาะได้ได้ได้ไม่เลยปี่นานมอเนี่ยบันทึกภาพดังกล่าวมันสิดูทวนไหมนะบอย อ่ะส่วนปีหนาเขาเฮ็ดจบอ่ะเขาเฮ็ดจบโค้งสางปุ๊บเนียน่ยบัานี้ภาพรุ่นนี้มันจะไปดูดคนใหม่มา,มาดูดคนใหม่มา,มาดูดคนใหม่มา,มาเป็นเป็นเป็นอย่างนอคือว่าพี่สีมามันจบเนาะเพราะว่าเขาขบ้วนการของอาจารย์มันมีใบี๋ยวแี่บ่แมตชีาหามาคือเอออี่ไหนดีเออคนมาหนีอะไรเดี๋ยวคือไข่อื่นเอาเอาตัวนี้มาใส่ยบอลบอลมันบ่ได้แม่เนี่ยเดี๋ยวเออมีคนสมิธจะจัดง,งานยังดียังจะอลังจะมาคืดอยู่ะอันนี้ฮามีแบบ เป็นโค้งโค้งเฮี้ยนไปแล้วเป็นระบบไปแล้วมันมีแล้วต้อนไปแล้วไปเสดสาเหตุผลครบแล้วทุกอย่างครบหมดแล้วไปเสดส่าไม่ได้ดึงเขาเลยนะดึงเขาเมื่อเขาปุ๊บนี่เมื่อเขาเห็นเขาเขาเข้าใจเนื้อหาหรอกมันก็มาตามโค้งเฮี้ยนแนี่ตามโค้งเฮี้ยนนี่แหละสิมาไปตามแบบหมดไปเสแล้วต่อไปจะอะไรกับอลังการไหมเจ้าขึ้นเบิ่องต้นไปเสื้อนี่ว่าบริษัทเดลไรขายเขาสิดหลีกมาใส่กูได้หมดโมเมนต์แรกเรื่องโมเมนต์ใหญ่คิดได้เพราะว่าโค้ดเนี่ยเขาคิดเ่าเฮ้ยเป็นใครของ เฮ้ยฝังสายทรัพสิข่ายเบิร์ตก็เขาขื่นผาบนะดิบัดไปอยู่ในระบบวงเรียนเหามันโมเมนต์บัดนี่เอ้ามันจังได้มาข้ว่าใครโค้งคนเขาขคือลายแท้บัดดิเขาเฮ็ดจังได้นี่นะบัดไปถามคนเขาเขาก็ตอบบ่ได้อีกบรจักษติดต่อเบิร์ตเขาอ่ะแต่บัดขาดก็มีต่วเบิร์เองไม่หรอเนี่ยเลยเออเขาแค่ไอ้คนเขาแต่คนเป็นนักอธิบายตอบในเบิร์ตมันไม่ได้คิดตอบเลยไม่ได้ไปเบิร์เองใช่ไหมปรจักษ์เดลสิภาไปหาอาจารย์เพิ่นหน่อย สนันระบบฮวงเฮียนอาจารย์ทงนี่ตามตามนอกข้าใจมานี่ยขันขันคนบกขึ้นว่าอยากสางคนปั่นคนแต่จะบอเข้าใจอืมขึ้นแต่เรื่องล่ายอดจะเป็นเชฟไม่ลาเสียเวลาเป็นหล่อายอดอ่ะแม่แมนจะจะจะบอกข้าใจอืมก็มีหลายหลายยังยังหลายหลายอย่างที่ที่หลายหลายคนที่มาบมาหูจากหูความลึกเสียงของอาจารย์เนาะแม้แต่เรื่องการสื่อเรื่องการขายการขายเนาะหลายคนอยู่ขายเรื่องสุขภาพ เนาไปโจมตีหัวแพทย์หอนหมอบัดรบริวารวิอาจารย์บ่แมงแต่ไปโจมตีไผ่แต่เขาสื่อนั่งบอกก็หมอหมอเองสื่อแพทย์หมอสื่อนี่นะมันบ่แหมนแล้วก็ประวาตีบุพิธไผ่เนาะแล้วข้าภูมิใจกินกับสมุนไพรแล้วก็กินตัวเนืองแล้วก็กินซ้ำซ้ำเลยกินซ้ำกินตัวเนืองนี่นะระบบระบบโรงเรียนนี่ถือว่าดีดีที่สุดเฮ็ดมาสิบกว่าปีมาเห็นหระบ่อาจารย์ที่ราละเอียดอ่อนที่สุดแล้วก็บุพิธกับไผ่บายบายสินซาฉะนั้นนี่โดยเฉพาะเล่าข้านี้เด้อ ขันเรื่องธุรกิจขายสุขภาพไปดีที่สุดบ่มียังเพราะว่าสุขภาพมันได้ทุกกลุ่มคนเด็กเนาะได้ทุกกลุ่มแล้วใครให้เจ็บอ่อนปวดปวดปวดหลังเขาห้องก้านได้อนุญาตสัจงเมื่อจะแข้งนะปวดเออห้องก้านได้ก็ปวดเดินสุขภาพนี่สำคัญเก่าไหร่เขาเขาถือในปวดเบิดเออเขาถือขอซื้อเออเบ่าถือขอบ่าวไปโจมตีเขาเออบ่าวไปลวงของเขาหน้าที่เขาถือว่าเขาซื่อมบิทธิ์มาจริงๆเล่าเขาโดยเฉพาะมัน บ่เป็นว่าขี้กินป้องกันเขาว่าอะไรกินมีดอกกินเพื่อรักษาได้เล้าคนบ้านเฮาสิกินเพื่อป้องกันมันเป็นไปบ่ได้กินเพื่อรักษาจริงๆเขาก็คึ้เนาะเคยเฮ็ดมาอ้ความงามมันจะคักคนมากสวยมังามเนี่ยไปขายความงามการยังถามเรื่องสุขภาพเออตัวมันอุกที่จริงเขาคือแบบต้นนั้นสิขายต้นนี้สิขายดิเอาไปยังถามเรื่องสุขภาพมีปุ๊บกับเฮาเฮาเฮาเอาเพ็ดของเราไปขายเนาะไปขายบีฟอร์มีคือว่าเอ้ยขี้ขันเว้าล่ะเรื่องสุขภาพ มีขั้นเบาเรื่องบัตรแพ็ค้าอย่างนี้มันบมเมนเอออันโหลจะว่าล้วเรื่องก็จริงอแม่นลูกคนที่ทุกบ้านทุกเมืองเขาบริสุทธิ์คมงะแม่นเลยเขากระเพียงจะได้สุขภาพงามทีหลังแม่เข้ามาเาเขาเขาใจเลยเขาสุขภาพดี่ทางหนอกขาง่ามร้อกร้อยเอากระแป้งเปื้อปะไปเข้ามาดิหน่อจังคอยบำรุงตั้ลังทางหนืออันนี้ฉะนั้นโอ้เล่านี่ก็คือดีที่สุดก็คือเรื่องสุขภาพ ดี20ชุดจะไปจะไปได้ดีแล้วก็หมันหงแล้วก็ยาวยาวนานก็คือกลุ่มสุขภาพมันมันจะขัดคือว่าเพื่อเพกที่เฮ็ดที่เฮ็ดมาหลายๆปีเนี่ยเนาะหันไปทางไหนเห็นหันไปกลุ่มอะไรก็เรื่องสุขภาพราชการบวราชการประชาชนกับสุขภาพเหมือนถือว่าอ่ามันจะเป็นการการการดีเนาะแล้วก็เท่ากับโอ้คักแบบคือสินค้าของโกลมอนก็ตอบโทเรื่องสุขภาพหลายดีหลายเนาะต่อไปก็คือสิมีหลายกว่านี้แหละโบว์วาซะเรื่องสุขภาพโอ้เพิ่นก็สิแก้ไปเรื่อยแหละ อืมแกไปเลยจะน้อยมีรู้เลยอย่างนึงน้องน้องมักโรจารย์เนาะยามแพทย์หมอโดนไผ่มาฟังห่ดตางอาจารย์สั่งเห็ดสั่งจัดเบียบว่าให้เขาบอกว่ายากกว่าต่อในสัตวอืมสมุนไพรอะไรใส่เงี่ยแล้วไม่ได้กับเลยพิษแผนหม้ออะไรบางมันคือวางไข่พุนไปโจมตีคัดเขาเออคัดแผลคัดหม้ออู้บะของเพื่อนดีอลังการหมดจนแบบหมดจำเป็นกินยาหลวงบันนี้ตัวเ้าวัน บรรยายไปมันเมียนอยู่ใดเหตุผลอยู่ใดเออเมียนเ่อนธุรกิจจริงต่อไปคือมานีมารือว่าพี่นิวจองหาเอาไงนะจันเอาไงนะสมุติวาถ้าเป็นโกดมอม์มีสินค้าสุขภาพมาหนึ่งชุดสว่อเะที่เป็นแบบเป็นรักคือบริษัทอื่นนะปิดตำแหน่งในชุดนี้กินนึ่งเดียวสัว่ะถ้าเขามาบรรยายเต็มหูแบบจริงอุปพพเขาเ็ดแบบไนแมเขาเจ้าเขาเจ้าบรรยายเต็มหูแบบของสินค้าให้เขาเขาใจสุขภาพแลวกสซยังถือ นี่นี่โตนี่เขาโตโตเขาเคยลงพื้นที่เขาจะเอามาบรรยายที่ OPP VIP เขี่ยเขาวดบัดแผนกับแแผนรายละเอียดเจาะลึกวัดเลยอันน้าหลักกกันขึ้นโรแพ้อันนี้มันมันบริสเต่ตตองผู้ใดคนเขาก็พ่อใจที่จะสือเขาจะสือตัวไปกินไปส่งขายนีนะมันมันต้องมีแบบนี้เออมันต้องมีแบบนี้อันและน้องมาบึงตามประสบการณ์ก็เล่นมาหัวว่าเออเนอะจริงจริงเนี่ยฮักกูหูร้ายก็แต่การนำใส่มาบุตรสิอืม มันขึ้นกับการเอามานําใส่เด้อะหนึ่งฉะนั้นน้อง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 ก็ได้จริงว่าความสําเร็จเท่ากับความความหมู่และความความความเข้าใจเข้าใจอะไร้รับไปบอกนั่นนั่นดิเออเออก็เลยบางคนข้อใจว่ามันดีกว่าหญ้าดอกหญ้าลวงไปัจไปบอกไปเลยมันก็บอกไปเลยวันนี้มันก็เลยโจมตีไปโอ้จะไปกินยาอมมาสติปีบปัจจัยแล้วไปตั้งกินน้ำบรีไปใส่เคมีไปใส่น้ำบรีมันเป็นเคมีจะน่าจะกับตับเจ้าจะกับบักงล้งเจ้าจะกับลชมใสเจ้า เออไม่กินนี่เปต้องกินหญ้าพัดใบเขาทามเบื้องเจ้ากาเบ่าอยู่นะอันนั้นแพทย์นะหมอวะเนี่ปัญหาของท่านจะบวกกาเบ่าเดี๋ยวแสดงว่าพิษอยู่ไหนพิษเสดงว่ามันเห็นความจริงท่านลักษณะเข้าไปเบ่าเดี๋ยวไปดิเอาไปใช้กันเราจะใช้กันได้ไอ้นะเราจะใช้กันได้หมอพิษนั่งอยู่นั่งหมอก็ยังถือถือเมื่อสนั่นนะบอกอย่าลืมว่าสิ่งที่เข้าเห็ดอยู่นี่มันเป็นเรื่องดีเนี่ยเป็นเรื่องดีทั้งนั้นมันมันอยู่กับการสื่อเด้ออืยแล้วแล้วบัดนี้นี่สังเกตไหมไปเฮือนไหนบอกว่กินสมุนไพร ืมบ่กินอันนี้ไี่ขออื่นเขาก็กินเออเพียงแต่ว่าเขาบอกท่านข้าใจสิบอกว่ากินสมุนไพรมันสวยยังสิฮะนะมันมีหมดเอาเอาแต่เขาขายสินค้าในเพียงเมื่อเราเยมีบางคนโจมตีเขาโอ้ยผมมีีกเผมมีอีกเพ่ยบออคนเก่ากินเรื่องแบบขวดนึงเพลี้ยกันยังซื้อเลยแล้วก็ซื้อแบบเข้าใจแล้วก็ขายตึ่แบบอลังการ